ศรีสะเกษแล้วก็บูรณาการกับทุกภาคส่วน มาจัดทำโครงการ ดำเนินการ ชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด แบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ การสืบหาการเสาะหา เยาวชน หรือประชาชนในหมู่บ้านของเราผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเอามาบำบัดรักษา โดยชุมชน ประกอบกับ ทางสาธารณสุข ทางการแพทย์ตามหลักวิชา เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนั้น ลดละเลิก แล้วก็เลิกจริงๆไม่ให้หันกลับมา เกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีก นะครับชุมชนก็ไม่ใช่หมายถึง ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย แค่นั้นมันต้องเป็นพี่น้องประชาชนทุกหลังคาเรือนช่วยกัน วิธีช่วยก็มีหลากหลายรูปแบบอย่างน้อยก็ให้กำลังใจ นะครับผู้นำพาทำอะไรก็ทำ ให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับแล้วก็ว่าเป็น วาระ สำคัญนะครับ1 ใน 10 วาระของท่านผู้ว่านะครับ ที่จะ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในจังหวัดเนี่ยให้มันสำเร็จลุล่วงไปนะครับ
ท่านผู้กำกับนะครับ แล้วก็หน่วยงานของตำรวจได้มาดูแล บ้านบกของเรานะครับตำบลของเราทั้งตำบลนะครับ ไม่ใช่แค่ในบ้านบกบ้านเดียวนะครับ ก็ถือว่าในตรงนี้ การแก้ไข ปัญหายาเสพติดอาชญากรรม หรือว่าในเรื่องอื่นๆนะครับ เราก็จะต้อง ร่วมมือกัน นะครับ ร่วมมือกัน ตอนนี้ก็ถือว่าทางท่านได้ให้ความกรุณาและเมตตาอย่างยิ่งนะครับ ที่ลงมาในบ้านบกของเราซึ่งหมู่3เนี่ย ท่านผู้กำกับคนก่อนก็ได้ลงมานะครับ ก็ได้มาช่วยอย่างนี้แหละครับ ถือว่าเนี่ยเป็น กำลังใจให้พี่น้อง เป็นกำลังใจให้ผู้นำนะครับ ผู้นำ ของเราก็จริงๆแล้วก็อยากจะทำเต็มที่นะครับ แต่ขาดคนหนุนหลัง ได้ท่านผู้กำกับมาเนี่ยก็คงจะอุ่นใจ ก็คงจะปฏิบัติหน้าที่ได้เต็มที่เต็มกำลัง ซึ่งตรงนี้ เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะมาบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้แก่ พี่น้องชาวตำบลโพนข่าของเรานะครับ พวกเราเป็นอย่างดีนะครับ เป็นอย่างดี แล้วก็พี่น้องทุกท่าน
โอกาสแบบนี้ ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ที่มี เรียกว่าเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ มาดูแล มาเป็นกำลัง ที่จะ พัฒนานะครับหรือ ดูแลในเรื่องของยาเสพติดนะครับ ถือว่าเป็นประโยชน์ของชาวตำบลโพนข่านะครับ ที่ ท่านผู้กำกับได้ นำเรียนไปนะครับ เมื่อสักครู่นั้นนะครับผมสอบถามท่านบอกว่าไม่เฉพาะบ้านบกนะใครที่มีปัญหาอย่างนี้นะครับในตำบลโพนข่าเอามาฝากได้นะครับ ท่านบอกว่าไม่ใช่เฉพาะคุยเอาเฉพาะลูกหลานบ้านบกนะครับ
ทุกหมู่บ้าน
ทุกหมู่บ้านในตำบลเราเนี่ยนะครับถ้าใครคิดว่านะครับถ้าใครคิดว่าตัวเองนะ
ตำบลคาเนี่ยเอา มาบำบัดนี่
ต้องการที่จะเป็นสีขาวตอนนี้ท่านเทาๆดำๆอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าท่านอยากเป็นขาว เข้ามาได้นะครับโครงการนี้เปิดให้ โอกาสคนตำบลโพนข่าเพื่อที่จะ ทำให้ในเรื่องของ ยาเสพติดนะครับหนึ่งแหละมัน ลดลงนะครับ อันที่สองก็คือ
ซึ่งผมเองก็คิดว่าผมเป็นนโยบายของผมนะครับว่า เรื่องของยาเสพติด นะครับมันเป็นภัยต่อตัวเอง กับครอบครัว กับชุมชนและประเทศ นะครับถือว่าผมสู้ตั้งแต่ผมที่เป็นผู้นำมาก็คือเป็นผู้ใหญ่บ้าน จนถึงกำนันนะครับซึ่งเรานะครับทางผู้นำท้องที่เรา ได้ทำการประชุม ทุกเดือนเป็นการประชุมสัญจร ท่านผู้ใหญ่บ้านก็จะรายงานนะครับว่า หมู่บ้าน1 2 3 ถึง 10นะครับมียาเสพติดในการแก้ไขปัญหา ซึ่ง จับไปแล้วมันออกมาคือเก่า นะครับนี่คือปัญหาเราจะแก้ตรงไหนจุดไหน นะครับ และสิ่งที่สำคัญก็คืออยากจะถามว่า นำเรียนว่านะครับว่าการเข้าโครงการเรามีกำหนดการไหม นะครับว่าผู้ที่จะบำบัด กี่เดือนกี่ปี นะครับว่าถึงจะหาย